ลัคนาราศีมังกร นะครับกับดวงชะตา นะครับกลางปีสองห้าหกหก มิถุนายนถึงกันยายน นะครับชาวลัคนาราศีมังกรตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ด้วยชะตาของคุณเองนั้นนะครับผมน่าจะเคยอธิบายให้ฟังไปแล้วล่ะว่า ดาวพฤหัสที่ไปอยู่ในเรือนพันธุ แล้วไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนั้นไปอยู่กับดาวราหู แล้วก็ยังไปได้กฎเกณฑ์พิเศษที่เขาเรียกว่าองค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์ ดาวที่มีการโคจรแบบนี้นะครับส่งผลดีในเรื่องของการงานให้กับชาวลัคนาราศีมังกร ดีในบริบทที่หนึ่งคือโปรเจกต์ต่างๆมีความสำเร็จมีความโชคดี แล้วก็คุณจะหยิบจับทำอะไรก็ตามล้วนแล้วแต่มีคนคอยให้การสนับสนุน ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกร นะครับดาวที่มีการโคจรแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าคุณยังหาเงินหาทองได้คล่องหรือมีโอกาสลู่ทางในการหาเงินหาทองได้ไม่ยาก อย่ากันนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะ ดาวที่มีความหมายในชะตาของตัวคุณเองนั้นนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย ดาวเจ้าตัวไปอยู่ในเรือนการเงิน เป็นช่วงที่คุณมองหาลู่ทางในการหาเงินอย่างมาก เป็นช่วงที่คุณกำลังเหมือนกับว่า มีช่องทางบางอย่างที่จะ make money นะครับทำเงินทำทองได้อย่างดี และดาวอีกหนึ่งดวงนะครับที่ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับก็น่าจะเป็นดาวเกตในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมที่มาเล็งลัคนาราศีมังกร คุณอาจจะมี partner หรือใครสักคนหนึ่งมาร่วมทำอะไรกับคุณ นะครับแล้วสิ่งเหล่านั้นมันทำเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปธรรมทำให้เกิดเป็นรายได้ได้อย่างดี ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในช่วงสิงเอ่อมิถุนาถึงกันยายน นะครับดาวศุกร์ดาวอาทิตย์อะไรพวกนี้แหละนะครับมันก็มีการโคจรไปในทิศทางของมัน ที่ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม เรียนรู้และเอามาทำเป็นต่อยอดเป็นประโยชน์ได้อาจจะมีการเทคคอร์สหรือการเรียนอะไรเป็นช่วงสั้นๆแล้วสิ่งเหล่านั้นนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างดี อธิบายความมาถึงตรงนี้นะครับชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องของการเงิน ขอให้คุณ ตั้งใจนะครับในเรื่องของการ make money บางอย่างบางงานมันอาจจะไม่ถูกใจคุณทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันทำประโยชน์มาให้คุณสัก แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าดีมาก ฉะนั้นถ้าเกิดงานมันเอื้อประโยชน์ให้คุณในลักษณะนี้ผมกลับมองในทางกลับกันว่าคุณน่าจะทำประโยชน์จากงานตรงนี้ได้ และรายได้ก็มีโอกาสจะเข้ามาในหลายๆทาง นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคม นะดวงความรักมีความโดดเด่นไม่น้อย คนโสดน่าจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจกัน คนที่คุยคุยกันอยู่สัมพันธภาพน่าจะก้าวหน้าไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับความสัมพันธ์ก็จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา ใครที่คุยกันน้อยสื่อสารกันน้อยสื่อสารกันแล้วพอคุยไม่เข้าหูไม่เข้าใจกันก็ต่างฝ่ายต่างเลิกคุยอย่างเงี้ยพยายามนะครับหันหน้าคุยกันมากยิ่งขึ้น แบ่งรับแบ่งสู้นะครับบางอย่างเขาอาจจะไม่ได้เป็นตามใจเราทั้งหมดเราเองก็ไม่ได้เป็นตามใจเขาทั้งหมดก็ถือว่าเอ่อวินวินนะครับพยายามรักษาสัมพันธภาพเอาไว้เพราะชาวลัคนาราศีมังกรผมว่าความรักในปีนี้กับเรื่องของงานน่าจะเดินไปในทิศทางที่สอดคล้องกัน คนที่มีคู่อยู่แล้วพยายามประสานพยายามคุยกันให้มากอย่าตึงใส่กันนะครับชาวมังกรเป็นคนมีทิฏฐิ ทิฏฐิสูงไม่ผิดคือไม่ง้อบางทีผิดแล้วก็ต้องง้อแบบมีฟอร์มด้วย ฉะนั้นถ้าคุณลดสิ่งเหล่านี้ลงไปผมว่าความรักจะดำเนินไปได้ดีมากยิ่งขึ้นคนที่มารักมาชอบเราก็เหมือนกันบางทีก็อาจจะมีบางอย่างไม่ถูกใจเราบ้างแต่ถ้าเกิดส่วนใหญ่เขาดีถูกใจเราคนรอบตัวเรารู้สึกดีกับเขาผมว่าความรักมีโอกาสจะดำเนินไปได้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรซินแสหมิงขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ไลน์ Official ไอ ดี at masterming หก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  อย่าลืมนะครับ มีแอดด้วยนะครับ ขอให้สุขเฮงรวยทุกท่าน สวัสดีครับ